อ๋อน้องไนท์
ไหนครับ
อ๋อแล้วทำไมน้องไนท์ต้องทำท่าอย่างนี้ด้วยนะฮะ
อนาคามีอันนี้เชื่อมจิตครับ
ทำไมต้องทำท่าอย่างนี้ด้วยฮะ
ไหนไม่ได้ชอบครับ
ใครชอบอ่ะ
คุณพ่อชอบครับ
อ้าวทำไมคุณพ่อชอบอ่ะ
คุณพ่อดูดราก้อนบอลมาครับ
อ๋อพ่อดูดราก้อนบอลเหรอ
ครับ
อ๋อ ไอคนอื่นไม่เท่าไหร่หรอก
ทำไม
ไอสองตัวเนี้ยเป็นใครฮะเนี่ย
ไอ้นี่ลบหลู่แล้วมึงรู้จักอาจารย์ท่านพี่เหรอ
นี่อาจารย์ท่านพี่ที่ไปออกโหนกระแสอะไรปะเนี่ย
ใช่คนนี้แหละที่รักษาโรคเก่งๆเนี่ยอาจารย์ท่านพี่
เขาพอจะพูดได้ไหม
สัมภาษณ์ได้อยู่
พี่สัมภาษณ์หน่อยพี่
อาจารย์ฮะวันนี้อาจารย์มาทำอะไรฮะ
ไอ้นักดื่มไอ้นักเที่ยว
อันนี้ของ
นั่นมันของข้าหนาเอ๋ย
อันนี้ขยันท่อง
กูเกลียดไอ้ตัวกร อาจารย์อันนั้นของเขาวันนี้อาจารย์มาทำอะไรฮะอาจารย์
มารักษาโรค
มารักษาโรคเหรอ
ใช่
โอ้พอดีเลยเห็นเขาว่าอาจารย์เก่งมากเลยใช้แบบอะไรนะเขาเรียกคลื่นใช่ไหม
พลังคลื่น
พลังคลื่นเหรออันนี้อาจารย์นี่สามารถสัมผัสพลังคลื่นได้เลยเหรอ
ใช่ สัมผัสได้เลย
อย่างถ้าเกิดสัมผัสน้องไนท์นี่พอจะได้ไหม
ได้
อ๋อได้เราจะรู้พลังคลื่นเลยใช่ไหมอาจารย์
อ๋อตรวจหน่อยว่ามีใช่ไหมว่ามีคลื่นหรือเปล่า
ลองตรวจซิเพราะเห็นว่าน้องไนท์ไม่ค่อยสบายด้วยวันนี้
ได้
ลองตรวจนิดนึงครับว่ามีพลังคลื่นไหม
ช่วยรักษาหน่อยฮะ ตกใจทำไมอ่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยวัดพลังกันมาเลยฮะผู้ชมสำหรับไนซ์เชื่อมจิตและก็น้องหญิงปังคุงนะผู้ชมต้องบอกว่าสองฝั่งเนี่ย ความสงสารหรือความเห็นใจเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่เท่ากันคนเนี่ยจะมีความสงสารน้องหญิงมากกว่าแต่น้องไนซ์เนี่ยต้องบอกว่ามันก็มีเสียงวิจารณ์กันมาเนี่ยอย่างต่อเนื่องและวันที่4มิถุนายนนี้เนี่ยผู้ชมมันจะชัดเจนเนื่องจากกลุ่มเชื่อมจิตเนี่ยเขาจะมีการบุกกรุงนะมีการไปที่กระทรวงพม.และก็ที่สน.ทองหล่อต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยมีวงดนตรีวงหนึ่งเอาคลิปนี้ มาล้อเลียนบนเวทีก็คือเหมือนเล่นกันอีกผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยจะเป็นน้องหญิงกับอาจารย์ท่านพี่ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะแต่งตัวเหมือนจริงๆนะผู้ชมแต่งตัวของเขาตามคลิปเนี่ยคือเป็นไนท์เชื่อมจิตต้องบอกว่าเขาเนี่ยมีการแซวกันแล้วก็เหมือนว่าให้ฝั่งอาจารย์ท่านพี่กับน้องหญิงเนี่ยปล่อยพลังใส่ไนท์เชื่อมจิตต้องบอกว่างานนี้เป็นคลิปที่เรียกเสียงฮือฮาได้อย่างมากเราลองไปชมคลิปเต็มๆดูฮะ
นี่ฮะอาจารย์เนี่ย เตรียมตัวฮะ ไม่ต้องห้ามไม่ต้องห้าม
เอ้าทำไมไม่ห้ามอ่ะ
เดี๋ยวมันเมื่อยมันเลิกเอง
รักษาก่อนสิครับ
อันนี้หายแล้วเหรอ
หายแล้ว
หายแล้ว
โอ้ยตายแล้วรักษากันง่ายๆอย่างเงี้ยนะ
เก่งมาก
โอ้ยอีกหน่อยไม่ต้องมีแล้วหมอเหมอนะ
ขอบคุณอาจารย์ท่านพี่ด้วยฮะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวมีอาจารย์ท่านหญิงอีกท่านหนึ่ง
มีมาสองคนเหรอฮะ
อาจารย์ท่านหญิง
อาจารย์ท่านหญิง
อาจารย์ท่านหญิงฮะช่วยสอนทำสักนิดหนึ่งฮะช่วยสอนทำสักนิดหนึ่งฮะ
เป็นไรวะ
ความดีเท่านั้น ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว น้องหญิงอยากให้ทุกคนรักษาศีล
นั่นไงโอ้ยอีดอกเสียงเหมือนนะ
คำสอนตั้งแต่โบราณมา
นี่ไง
พึ่งพาอาศัยกันมีมะม่วงก็แบ่งมะม่วง
กูไม่ชอบกิน
ที่สำคัญ น้องหญิงอยากให้ทุกคน มีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันเลย
ไม่ต้องตบมือให้น้องไนท์นะฮะให้พูดพร้อมกันนะครับว่าสาธุนะครับอ้าว1 2 3สาธุโอ้โห
การที่เรามาเชื่อมจิตในบนโลกใบนี้ก็เพราะว่า
มึงเป็นใครเนี่ย มึงเป็นใคร ไหนทำท่าดิ เอามาก็ดีแล้วเอาเคบับไก่2 อันนะกลับบ้าน
ไม่ใช่บังขายเคบับเนี่ย
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพคุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆสถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ